เวลา 16:58 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปยังพระที่นั่งอวนีวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ100ปีวันประสูติและประกาศถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์พุทธศักราช 2566 โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และพระพุทธรูปประจำวันประสูติคู่พระอัฐิสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงคมทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายราชสักการะพระโกศพระอัฐิสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงคม
จากนั้นทรงประเคนพัดรองที่ระลึกพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ100ปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์แด่สมเด็จพระราชาคณะและพระราชาคณะ31รูปที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอ่านประกาศถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้อำนวยการองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติอ่านประกาศถวายสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก จบแล้วพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานเฉลิมฉลองวาระครบรอบ100ปีวันประสูติแล้วทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมที่หน้าพระราชอาสน์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระอัฐิทรงธรรมทรงศีลพระเทพโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา จบแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศทรงทอดผ้าไตร15ไตรและย่ามที่ระลึกพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระอัฐิทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์อีก16รูปขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ทรงทอดผ้าไตรและย่ามที่ระลึกพระสงฆ์สดับปกรณ์แล้วทรงคมพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่9และพระพุทธรูปประจำวันประสูติคู่พระอัฐิหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงคมพระโกศพระอัฐิที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงประกอบพระกรณียกิจที่มีคุณูปการต่อประเทศในหลายด้านได้แก่ด้านการศึกษา ทรงส่งเสริมการเข้าถึงการศึกษาสำหรับคนยากจน คนชายขอบ และเด็กที่มีความต้องการพิเศษ ศูนย์พัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาบนภูเขา และเกาะที่ห่างไกล ในพื้นที่ชายแดนและชุมชนแออัด ทรงรับองค์กรการกุศลไว้ในพระอุปถัมภ์หลายองค์กร ทรงเป็นอาจารย์สอนภาษาฝรั่งเศสในมหาวิทยาลัยหลายแห่งด้านวิทยาศาสตร์ทรงให้ความสำคัญของวิทยาศาสตร์ในการสร้างสันติภาพ การขจัดความยากจน และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ทรงสนับสนุนนโยบายระยะยาวด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ เพื่อความเป็นเลิศและเพื่อการพัฒนา โดยทรงส่งเสริมทางการเงินเพื่อให้นักเรียนได้เข้าร่วมการแข่งขันทางด้านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับโลก ด้านวัฒนธรรมทรงรับสั่งได้หลายภาษาทำให้ทรงมีพระปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมทรงเป็นนักอ่านนักเขียนโดยได้แปลและเรียบเรียงหนังสือในหลากหลายประเทศทั้งภาษาไทยและภาษาฝรั่งเศสนอกจากนี้ยังทรงสนับสนุนวงดนตรีและการแสดงของไทยในท้องถิ่นเช่นคณะหุ่นกระบอกโจหลุยทรงจัดตั้งกองทุนเพื่อการส่งเสริมดนตรีสากลสนับสนุนนักดนตรีไทยในการศึกษาต่อและส่งเสริมการแข่งขันและคอนเสิร์ตทั้งในและต่างประเทศทรงสนับสนุนวงดุริยางค์ซิมโฟนีกรุงเทพและวงซิมโฟนีออเคสตราแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและทรงเป็นองค์อุปถัมภ์โรงละครโอเปร่ากรุงเทพรวมทั้งสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนาในวาระครบรอบ100ปีวันประสูติในพุทธศักราช 2566 องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติจึงได้มีมติสดุดีเฉลิมพระเกียรติคุณสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลก